เฮ้ย เอ้า รถไฟฟ้าแบตหมด เอ้ารถไฟฟ้าดับอีก เอ้า เอ้าเฮ้ยแล้วทำไงอ่ะ
ถ้ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หมดนะครับไม่ต้องตกใจนะระดับแรกเลยนะครับสำรวจเบอร์โทรนะครับของศูนย์บริการหรือว่า dealer ที่เราซื้อรถมานะครับลองโทรถามเขาว่ามีบริการรถไฟฟ้าหรือว่ารถลากที่จะไปลากไปยังสถานีชาร์จหรือเป็นรถสไลด์ไหมนะครับปกติเขาจะมีแถมให้กี่ครั้งก็ว่าไปนะครับสองก็คือตอนนี้นะครับมีผู้ให้บริการที่เป็นรถ generator ในการที่จะเอามาชาร์จรถไฟฟ้าของเราได้แต่ค่าบริการก็จะสูงอยู่นะครับวิธีหลีกเลี่ยงนะครับที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือการวางแผนการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าของเราว่ารถไฟฟ้าของเราเนี่ย1ชาร์จวิ่งได้กี่กิโลในการขับขี่แบบของเรานะแล้วอย่าไปชาร์จในจุดที่แบตเตอรี่เหลือต่ำกว่า 10% เพราะมันอาจจะเกิดการผิดพลาดเช่นสถานีใช้งานไม่ได้มีผู้ใช้งานอยู่มากมายนะครับเราไม่สามารถรอได้ก็ประมาณ 40% นะครับก็ควรที่จะหาสถานีชาร์จแล้วนะครับที่สำคัญคือศึกษาวิธีการใช้งานนะครับการชาร์จรถไฟฟ้าหรือสถานีชาร์จที่เราต้องการนะครับให้เราชำนาญนะครับเพื่อที่จะไม่ไปเกิดปัญหาที่หน้างานนะครับ
อ้าวแล้วพี่เป็นใครอะครับ
อ๋อ ผมนะครับ Captain DIY นะครับสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลการใช้งานสถานีชาร์จหรือเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าได้ที่ช่อง Captain DIY นะครับทั้งทาง Facebook YouTube และก็ TikTok นะครับ